สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะ มาหว่าน ปุ๋ยคอกนะคะ คือ เป็นปุ๋ยจากขี้วัวนะคะ แล้วเราก็จะมาสับแปลง เพื่อขยาย ค่ะ เราก็จะ หว่าน ปุ๋ยคอกนะคะ เมื่อเราหว่านปุ๋ยคอกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะมาฟันแปลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อกลบเอาปุ๋ยคอกลงข้างล่าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แล้วก็จะมาสับแปลงกันนะคะ เมื่อเราปัก สับแปลงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเปิดน้ำสปริงเกอร์ก่อนนะคะ เพื่อลดให้ดินชุ่มชื้นนะคะ เราก็จะมาเปิดสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ เราก็จะเปิดสปริงเกอร์รดเพื่อให้แปลง ที่เราสับไว้ได้ชุ่มชื้นนะคะ เพื่อจะได้ปักชำต้นกล้าได้เลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ เราก็จะเปิดสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ เพื่อให้ดินที่เราได้สับไว้ได้ชุ่มชื้นนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ปักชำตลอดเวลานะคะไม่ได้ รอเวลาว่าจะต้องปักชำแต่ตอนเย็นและก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะคือทำเยอะ ก็คือไม่มีสามารถที่จะหาสแลมมากางได้ที่เป็น งานนะคะ ต้นกล้าที่เราถอนมาก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เรา บ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ใช้ไม้จิ้มนำก่อนนะคะใช้มือในเมื่อดินของเขา ชุ่มชื้นเกือบจะเละนะคะเราสามารถที่จะ กดแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะจิ้มแบบนี้นะคะและหนีบแบบนี้เลยนะคะ เพื่อการที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ ในระยะเวลา1 อาทิตย์ รากของเขาที่เราเอามาปักชำใหม่นี้ก็จะติดสมบูรณ์นะคะ เราสามารถที่จะ ใส่ปุ๋ย ได้เลยนะคะ ถ้าใครถนัดใช้ปุ๋ยเคมีก็ใช้เคมีได้เลยใครถนัดจะใส่ปุ๋ย ชีวภาพ เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆก็ใช้ได้เลยนะคะ หลังจาก1 อาทิตย์หนึ่งผ่านไปนะคะเมื่อรากเขาติดดีแล้วนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมปักชำอยู่นี้คือ ต้นผักคะน้านะคะ ที่เขาเรียกว่าผักคะน้าฮ่องเต้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นยังไงรู้แต่ว่าต้นอวบสวย แต่ซองไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะคะ ปกติแล้วนะคะบ้านไร่วังพยอมไม่ค่อยได้ปลูกแยกแบบนี้นะคะคือใช้ จิ้มจิ้มโรยโรยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเมล็ดอยู่นะคะเพื่อประหยัดเวลาในตรงนั้น แต่อันนี้ที่ต้องมาทำแบบนี้ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่รู้ว่า เมล็ดพันธุ์ของเขา ที่ เปิดถุงตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็เหลือบ้านไร่วังพยอมก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ว่าจะยังใช้ได้อยู่เปล่า ก็เลย ลองมาหว่านดูก็ลอยขึ้นหนาปึ๊ดแบบนี้นะคะ เลยต้องมาจับแยก ผักคะน้าฮ่องเต้เป็นต้นไม้ที่ ต้นอ่อนและก็กรอบมากๆนะคะ ถ้าเราจับไม่ดีกดไม่ดี เปาะเดียวหักเลยนะคะ ดินต้องนิ่มจริงๆนะคะ ถ้าไม่นิ่มนี่ กดปุ๊บหักเลยนะคะ ใช้ไม่ได้เลย ก็จะได้เป็น ผักคะน้า ที่แยก เอามาปลูกต่างหากนะคะ แล้วไว้ ถ้าไก่ไม่เข้ามาแอบเข้ามากินนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆถ้าเราไปพิถีพิถันมากเรื่องมาก เราก็จะเสียเวลาที่จะต้องมาทำมาพิถีพิถันในตรงนี้นะคะ อาชีพเกษตรกร ทำอะไรต้องรีบเร่งรีบอยู่เสมอนะคะ ตอนนี้เราก็ ปักชำ ผักคะน้าฮ่องเต้ได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักกาดเขียวนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ขอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามบ้านไร่วังพยอมด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ